สวัสดีเด้อจ้า มาค่ะ พ้อกันกับเอื้อยอีกแล้วค่ะเนาะ เอื้อย Tutaphafan สาวญ้อคนเดิมค่ะ สาวญ้อคนเก่ามา อากาศก็จะแม่นดีค่ะ สดชื่นขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันมีแฮงมีแฮงค่ะ แดดอันส่อง ลมพัดเย็นๆซะค่ะ มา สวนหลังเฮือนเอื้อยเด้อจ้ะเด้อ นี่บ่ค่ะ เอื้อยได้พามากินอันขนมหวานโดนัท ราดด้วยอันเนี่ยค่ะ น้ำตาล ช็อกโกแลตหน่อยนึง ซื้อน้ำพันมาจากร้านเบเกอรี่เมื่อเช้านี่ค่ะ ซื้อมาหกอัน แล้วก็อีกอันนึงมันสิเป็นแบบใหญ่ๆแด่ เอาไปฝากหลานน้อยสองอัน แม่เพิ่นบ่ให้กินหลายย้านลูกเพิ่นอ้วนเพิ่นว่าก็เลยเอาไปให้สองอัน เพิ่นว่าไปโรงเรียนอยู่ ก็เลยเอาไปอันไว้นำแม่เพิ่นฝากเพิ่นไว้ เพิ่นชอบกินอยู่ค่ะ มา กับนี่บ่ค่ะพี่กาแฟดำนี่บ่ค่ะมา กินกับเอื้อยเนาะค่ะนั่งกันคุยกันจักหน่อยแด่ อันนี้มันก็บ่ายสามโมงนะสี่โมงแล้วเด้อค่ะสามโมงกว่าๆล่ะสามโมงแลงกว่าๆแล้วเด้ออืมมาช็อกโกแลต โดนัทช็อกโกแลต ช็อกโกแลตกับอันน้ำตาลเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มาค่ะ หอมๆอืมสอดไส้นำค่ะ หมดแล้ว พี่กาแฟดำกับอันขนมโดนัท แซ่บค่ะ หอมๆมีแฮงชื่นใจ เอาค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า